ตอบคำถามในคอมเมนต์นะคะ คือน้องท่านนี้บอกว่า <coughs> น้องเพิ่งเริ่มเข้าสายฝอนะคะ เพิ่งได้แชทกับชาวต่างชาตินะคะ ชาวอังกฤษอายุ หกสิบเอ็ด ปี ส่วนน้องอายุ สี่สิบสี่ นะคะ และเพิ่งคุยกันทำความรู้จักกันได้สองสัปดาห์ คุยกันทุกวัน วิดีโอคอลทุกวัน แต่น้องภาษายังไม่เก่งนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะเข้าใจและเรียนรู้ภาษาไทยเช่นกัน แต่เรื่องมันมีอยู่ว่าเขาจะเกษียณแล้ว แล้วเขาตั้งใจที่จะมาอยู่เมืองไทยมาแต่งงานกับน้อง ในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคมและกันยาเขาจะมาพักผ่อนนะคะ ช่วงเวลาพักผ่อนคือน้องถามว่าอยากจะให้เขามาพักกับน้องที่บ้านหรือให้เขาไปพักที่โรงแรมดีคะ แต่ถ้าเป็นบ้านของน้องน้องบอกว่ามันไม่มีความส่วนตัวแน่นอนนะคะ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำคือป้าแก้วก็ตอบไปนะคะว่าคือภาษาถึงเราจะไม่เก่งนะคะ แต่ถ้าเรามีความกระตือรือร้นฝึกฝนนะคะ ไปเรื่อยๆมันก็จะได้เองนะคะ อย่าพยายามใช้การแปลภาษาเยอะนักนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการพักนะคะ ถ้าเขามาพักที่โรงแรมสะดวกที่สุดนะคะ แล้วถ้าถ้าจะไปเจอครอบครัวเราก็ค่อยพาไปเจอเป็นส่วนตัวหรือพาครอบครัวเรามาทานอาหารนอกบ้านกับเขาร่วมกันกับเขาน่าจะดีกว่าเป็นส่วนตัวมากกว่านะคะ เพราะว่าการมาพักบ้านเรามันมันคงไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าเพิ่งเจอกันในครั้งแรกเนาะ อันนี้ป้าแก้วก็แนะนำไปเป็นการแนะนำสั้นๆนะคะในการตอบคอมเมนต์ของสมาชิกนะคะ ถ้าสาวท่านไหนหรือใครคือถ้าไม่เอ่ออยากมาคอมเมนต์หรืออยากมาเล่าหน้าเพจก็สามารถ inbox เข้ามาเล่าได้เหมือนหลายๆคลิปหลายๆชีวิตที่ป้าแก้วเอามาลงนั่นก็คือมาหลังไมค์ทุกคนนะคะ